สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ FC ทางช่อง YouTube เชฟทีปคนเดิมเชฟทีป Channel แล้วก็ทางเพจ Facebook นะครับเชฟทีปคนเดิม 99 สำหรับ EP นี้นะครับเชฟทีปจะนำเรื่องราวของปฏิทินหลวงปู่สวง แล้วก็ตอบคำถามดราม่านะครับปฏิทินหลวงพ่อรวยลงไม่ลงนะครับแต่ก่อนที่จะรับชมวิดีโอเชฟขอเรียนไว้เนื้อหาวิดีโอเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังแนวทางข้อมูลตัวเลขก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ จากคำถามนะครับปฏิทินหลวงพ่อรวยลงไม่ลงนะครับงวดที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวเชฟ ก็จะไปตอบคำถามนะครับมีดราม่าค่อนข้างเยอะนะครับหลังจากเมื่อช่วงเช้าเชฟลงคลิปของหลวงพ่อรวยไปนะครับเพราะว่างวดที่แล้วเข้า453นะครับ ก็จริงๆนะครับถ้าเพื่อนๆได้ติดตามทางเพจเชฟทีปคนเดิม99นะครับ อันนี้เป็นเพจจริงนะครับคือมันจะมีหลายเพจนะครับที่ Copy คลิปของเชฟไปลงนะครับอันนี้ก็ช่วยกันนิดนึงนะครับรับชมผ่านเพจจริงเท่านั้นนะครับเชฟทีปคนเดิม99นะครับ แล้วก็ช่อง YouTube ก็จะมี2ช่องด้วยกันนะครับที่เป็นช่องหลักนะครับก็คือเชฟทีปคนเดิม อันนี้เป็นช่องหลักนะครับ ช่องหลักใหม่นะถ้าเป็นช่องเดิมก็คือเชฟทีป Channel นะครับก็จะเป็นรูปแบบนี้นะครับ เชฟก็จะลงคลิปวิดีโอไว้3ช่องทางด้วยกันนะครับอันเนี้ย นะครับหลายๆท่านไปดูช่องผ่านช่องทางอื่นนะครับ พอตัวเลขไม่เหมือนก็จะมาตำหนิเชฟว่า ไม่เห็นได้ลงเลยอะไรเงี้ยนะครับ ก็ต้องชี้แจงนะครับว่าเชฟลงแน่นอนนะครับแต่ว่า เพื่อนๆจะได้ดูหรือเปล่าอันนี้เชฟไม่แน่ใจนะครับอย่างคลิปนี้ปฏิทินหลวงพ่อรวยนะครับ เชฟลงเอาไว้8วันที่ผ่านมานะครับยอดรับชม 1.4 หมื่นก็จะเห็นได้ว่าน้อยมากนะครับ น้อยมากๆก็คือ 1.4 หมื่นเองนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ดูผ่านช่องทางช่องของเชฟทีปนะครับเพราะว่าจริงๆของหลวงพ่อรวยเนี่ยก็มีหลายช่องทำเหมือนกันนะครับ มีหลายช่องทำเหมือนกันฉะนั้นแล้วบางทีเพื่อนๆอาจจะไปรับชม ที่ช่องอื่นมานะครับแล้วก็มาเห็นเชฟบอกว่าลง ก็เลยบอกว่าเอ๊ะไม่ได้ลงดูอยู่อะไรอย่างนี้นะครับฉะนั้นแล้วนะครับต้องตรวจสอบดูว่าคลิปเป็นของเชฟทีปหรือเปล่านะครับก่อนที่จะตำหนิกันมาเนาะ นะครับเชฟเองก็ไม่ค่อยสบายใจนะครับโดนตำหนิค่อนข้างเยอะนะครับว่า แม่นหลังหวยออกประมาณนี้เนาะอย่างคลิปหลวงปู่สวงนะครับ465บางคนก็ไปโยงใส่คลิปของหลวงพ่อรวย นะครับพอเชฟลงของหลวงพ่อรวยว่า453ทุกคนบอกว่าดูอยู่มันคือ465 465มันไม่ใช่ของหลวงพ่อรวยนะครับมันเป็นของหลวงปู่สวงนะครับ อันนี้ก็ต้องทำความเข้าใจกันนิดหนึ่งนะบางท่านก็สับสนนะครับ สับสนระหว่างหลวงพ่อรวยกับหลวงปู่สวงนะครับก็ เอามาปนกันนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเท่าที่เชฟทราบมาก็คือบางทีท่านอาจจะไปรับชมจากช่องคนอื่นนะครับที่ไม่ใช่ช่องของเชฟทีปนะครับแล้วก็มาตีความรวมกันว่าเป็นช่องของเชฟทีปนะครับ อันนี้ก็ต้องดูนิดนึงนะครับว่าเป็นช่องของเชฟหรือเปล่านะครับก่อนที่จะตำหนิกันมาเนาะ นะครับอันนี้ฝากนิดนึงนะครับเพราะว่า เชฟเห็นคอมเมนต์ค่อนข้างเยอะนะครับว่า ก็ตำหนิเชฟนะว่าแม่นหลังหวยออกประมาณนี้เนาะ นะครับ คือต้องดูนิดนึงนะครับว่าเป็นคลิปของเชฟหรือเปล่านะครับอ่ะไปดูของหลวงพ่อรวยนะครับของหลวงพ่อรวยเนี่ย ก็ มันมีจุดที่จะต้องตีความก็คือระหว่าง ใต้เลข3ลงมาเนี่ยแหละครับมันจะมองเป็นเลข0หรือเลข2หรือเลข9นะครับ มีแค่ตรงนั้นนะครับแต่ถัดลงมาน่าจะเป็น4กับ6นะครับ เชฟก็ตีความค่อนข้างเยอะเหมือนกัน นะครับหลักๆเลยก็น่าจะ346นะครับแล้วก็946 246 304 306 396 904 902 906ก็จะประมาณนี้นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วหลวงปู่สวงมักจะเข้า2ตัวนะครับก็เน้นไปที่ชุด2ตัวแล้วกันนะครับ3ตัวนี้อาจจะยากหน่อยหนึ่งนะครับ เอาละครับมาถึง ตัวเลขนะครับที่เป็นดราม่ากันอยู่ตอนนี้นะครับ543ลงจริงไม่จริงนี่แหละครับที่เหมือนกับต้นคลิปที่เชฟได้อธิบายไปนะครับ ก็ คือของหลวงพ่อรวยเนี่ยเข้ามา2งวดติดเป็นอย่างน้อยนะครับก็คืองวดก่อนเนี่ยก็คือเข้า26นะครับแล้วก็มี35งวดที่ผ่านมานะครับ คือ35เนี่ยจะเป็นตรงงวดเลยก็คือลงเอาไว้ในวันเข้าพรรษานะครับ วันเข้าพรรษาก็คือวันที่2นะครับ แล้วก็คือถ้าจะไปดูข้ามงวดด้วยก็คือ543อันเนี้ยนะครับที่เป็นประเด็นดราม่าว่าลงไม่ลงนะครับ ก็อย่างที่เชฟบอกนะถ้าดูในช่องของเชฟทิพย์คนเดิมมี1,000,000%นะครับเชฟลงเอาไว้ 8-9 วันที่ผ่านมานะครับ นอกจากว่าท่านจะไปรับชมผ่านYouTube ท่านอื่นๆนะครับ YouTube ท่านอื่นๆก็เพราะว่ามันก็มีลงหลายช่องนะครับฉะนั้นแล้วท่านต้องดูนะครับว่าเป็นของเชฟทิพย์หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็จะได้ไม่เหมารวมเนาะนะครับเชฟก็อธิบายตรงนี้นะครับเพราะว่าของเชฟเองเนี่ยเชฟจะลงล่วงหน้าให้ตลอดนะครับ อย่างงวดที่ผ่านมานะครับเชฟลงงวดล่วงหน้าก็เข้าตรงนะครับเชฟนี้งวดนี้เชฟก็จะลงงวดล่วงหน้าให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่มี กรณีว่าลงไม่ลงนะครับของงวดล่วงหน้าก็คือ9768นะครับแต่ว่าก็คือ เชฟก็อาจจะมองว่า ระหว่างเลข7กับเลข1เนี่ยมันก็จะใกล้ๆกันอยู่นะครับแล้วก็เลข6กับเลข9มันก็จะใกล้ๆกันอยู่นะครับเชฟก็เลยตีความเอาไว้ค่อนข้าง จะ หลายชุดหน่อยนะครับ เพราะว่าเชฟก็อาจจะมองว่า 976 916 978 997 นะครับ เพราะว่า99เนี่ยก็คืออาจจะมาจากเลข6ตีลังกา ก็อาจจะเป็น 99 นะครับ ถ้าใครชอบเลขเบิ้ลนะครับ แล้วก็จะมี 918 9 698 618 998 619 991 661 668 ก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ว่างวดนี้เชฟเน้นว่า 2 ชุดน่าจะมีโอกาสมากกว่า 3 ตัวนะครับ เอาละครับเชฟก็จะพามาดูเลขกำลังวันวันพุธนะครับ เป็นสูตรโบราณนะครับ สูตรโบราณงวดที่แล้วเสียดายนะครับ ถ้าจับเอาวันหวยออกก็คือวันที่ 30วันที่ 1เนี่ยก็จะได้โชค 543 นะครับ แต่ว่าเราไปจับเอาวันที่เขาเลื่อนมาออกนะครับ ก็คือเป็นวันจันทร์นะครับ ก็เลยพลาดไปนะครับ แต่ถ้าจับเอาวันอังคารนะ เข้า 3 ตัวเลยงวดที่แล้วนะครับ อ่ะงวดนี้น่าจะตรงนะครับสำหรับ 698 492 185 นะครับ 185 นี่ก็จะเนี่ย918นี่ก็จะตรงกับหลวงพ่อรวยหลวงนี่นะครับ เชฟจะไปปิดท้ายกันที่เลขคำนวณของอาจารย์โกปุ่นนะครับ หลายๆท่านก็ถามมานะครับ เลขของอาจารย์โกปุ่นดูดีๆก็เข้าตลอดนะครับงวดที่ผ่านมาก็เข้า 35 งวดนี้มาดูกันว่าจะเข้า ตรงหรือเปล่านะครับสำหรับตัวเด่น 495016 นะครับ ก็หลักๆนะงวดนี้นะครับ หลัก 9 หลัก 5 หลัก 1 หลัก 0 นี่ก็น่าจะมีโอกาสนะครับ ลองดูนะครับ 4 หลัก 4 ก็จะมี 4 5 4 9 นะครับ 4 5 4 9 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ที่น่าจะตรงกับหลายสำนักนะครับ หลัก 9 นี่ก็ยังมีน่าสนใจนะครับ 92 91 95 97 98 เนี่ยนะครับ แล้วก็หลัก 5 ก็ยังน่าสนใจนะครับ 5157 นะครับ 51 57 58 นะครับ เอาละครับ เรื่องราวทั้งหมดเป็นการเล่าสู่กันฟังครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์สุดท้ายนี้เชฟก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ